กดไลค์กด Subscribe ตรงล่างเนี้ยนะครับ
เสื้อปั่น Ultra Rider มีจำหน่ายแล้ว มาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรานะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมบอยนะครับเป็นทำงานอยู่ที่Garminเชียงใหม่นะครับผม
นี่ครับ Garmin นี่มีรุ่นอะไรบ้างครับ
นะครับตอนนี้พื้นฐานหมดเลยนะตอนนี้ที่รุ่นเป็นปัจจุบันที่ทางGarminขายอยู่จะเริ่มต้นที่ตัว 130 plus นะครับซึ่งเป็นตัวนี้เป็นตัวล่าสุดมี GPS วัด cadence อะไร heart rate ได้หมดเหมือนตัวรุ่นพี่แต่จะน้ำหนักเบาจอเล็กและจอไม่สีและไม่มีแผนที่นะครับผมส่วนอัปเกรดขึ้นมาอีกตัวหนึ่งจะเรียกว่าตัว Garmin 530 นะครับผมตัวนี้คือจอใหญ่ขึ้นมีสีมีแผนที่นะครับผมแล้วก็ตัว 830 กับ 530 เรียกว่าฝาแฝดเลยก็ได้แต่ตัว 830 เนี่ยทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าตัวเนี้ยจะเป็น touch screen นะครับผมแต่ถ้าตัว 530 เนี่ยจะใช้เป็นปุ่มกดนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ค่อยชอบ touch screen ก็ไปตัวนี้ราคาถูกกว่าแล้วก็ 2 ตัวนี้ 530 กับ 830 เร็วๆนี้ทางGarminจะปรับราคาลงมาเล็กน้อยนะครับรอดูประกาศราคาส่วนตัวนี้เป็นรุ่นพี่ใหญ่เรียกว่า top flagship ได้เลยนะครับตอนนี้เป็นน่าจะผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นไมล์จักรยานที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้สามารถมีโหมดแทบจะทุกอย่างแล้วทำเป็นเหมือนGarmin Coach เป็นทำตารางการฝึกซ้อมว่าเราจะไปแข่ง100ไมล์หรือจะเน้นเป็น time trial อย่างที่น้องอุลต้าได้ไปเป็นแชมป์มานะครับว่าโดยตารางสามารถกำหนดให้เขาก็จะดูประสิทธิภาพว่า heart rate เราช่วงนี้เป็นยังไงถ้าสมมติเราซ้อมหนักเกินช่วงนี้เหมือนเราซ้อมหนักปุ๊บวันรุ่งขึ้นเขาก็จะมีการเปลี่ยนตารางให้เราไปสู่โซน recovery zone แทนครับ แล้วก็กำหนดได้สมมติเราอีก 3-4 เดือนเราจะแข่งเราสามารถกำหนดได้เลยว่าวันที่เรา race เนี่ยจะเป็นวันไหนแล้วเขาจะออกแบบตารางให้ได้เลยนะครับผม
เหมือนมีโค้ชส่วนตัว
ใช่เหมือนมีโค้ชส่วนตัวไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเติมครับผม
รุ่นเริ่มต้น
เริ่มต้นตัวนี้อยู่ที่ 7,300 บาทนะครับผมตัวใช่
7,300 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นเนาะ
รุ่นเริ่มต้นครับผม
ขยับมาอีกนิดนึง
ตัวเพิ่มมาตัวนี้เป็น 530 นะครับราคาเดิมอยู่ 15,900 นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวรอดูราคาใหม่ 15,900 นี่คือได้ครบเซตเลยนะครับผมส่วนตัวนี้ 19,900 นะครับผมอันนี้เป็นราคาเดิมนะแต่เดี๋ยวอาจจะปรับลดลงมาภายในอาทิตย์หน้าครับผมรอประกาศจากทางGarmin Thailandครับผมส่วนตัวนี้ 25,900 ครับผมเป็นของครบหมดทุกอย่างเลย
1030พัด
ใช่ 1030 ครับตอนนี้เป็นรุ่นใหม่ที่สุดดีที่สุดของไมล์จักรยานณตอนนี้แล้วครับผม
โอเคไม่ด้วย
แล้ว Garmin แต่ละตัวนี่เหมาะกับนักปั่นระดับไหนประมาณไหนบ้างครับ
โอเคนะครับเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับสำหรับนักปั่นมือใหม่ที่แบบว่าโอเคเราอยากดูเรื่องสุขภาพหลังจากเราแต่งรถกันไปแล้วเนี่ยพื้นฐานต่อมาจะเริ่มอยากรู้เรื่องโซน heart rate นะครับซึ่งผมก็จะแนะนำเป็นตัวนี้เลย
อืม
Garmin 130 Plus ซึ่งตัวนี้ไฮไลท์ที่เพิ่มเข้ามาคือเมื่อก่อน 130 เนี่ยทุกคนอาจจะเคยรู้จักแล้วมันไม่มี Climb Pro แต่ตัวนี้มี Climb Pro เหมือนรุ่นพี่ 530 830 แล้วก็ ราคาจับต้องได้สำหรับตัว device นะ เฉพาะตัวนี้อย่างเดียวนะครับ 7,300 สามารถ add sensor ได้หมดเลยที่เป็น ANT+ หรือบลูทูธนะครับผมตัวนี้
อืม
ราคาคุ้มค่าเหมาะกับสำหรับคนที่เริ่มต้นอยากอัปเกรดแล้วไม่ต้องการซีเรียสว่าเป็นจอสีและที่สำคัญมันน้ำหนักเบาเบามากเรียกว่า
เบา
เบามากๆครับผมใช่สามารถแล้วก็รัดตรง stem หรือใครจะใช้แคน integrate อะไรพวกนี้ก็ตัวนี้สามารถใส่ support ได้แล้วก็ยังใช้บาร์ไฟ
อื ม
ใช้เดียวกับของตัวรุ่นพี่ได้เลยครับผมตัวนี้ก็คือผมมองว่าเหมาะกับราคาเริ่มต้นจับต้องได้
อืม
GPS แม่นยำเหมือนกันใส่ cadence speed ใส่ซ้อมเทรนเนอร์อะไรได้หมดเลย
power meter ได้ไหม
Power meter ก็ได้ครับผมใช่ครับผมสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้ซีเรียสว่าต้องการจอใหญ่จอสีนะครับ
ก็ซิงได้
ก็ประหยัดไปได้พอสมควรอยู่ นะครับผม
อ่า
แล้วก็เริ่มมาตัวนี้ก็จะเป็นพิมพ์นิยมพิมพ์นิยมจนกระทั่งว่าของขาดตลาดเลยนะครับผมตัวนี้
อ่า
530 นะครับ ตัวนี้ราคาเฉพาะ device only อยู่ที่ 11,900 ก่อนปรับนะครับ แต่เดี๋ยวราคาปรับเดี๋ยวรอแจ้งตอนนี้ยังประกาศไม่ได้นะครับผมตัวนี้ก็คือเพิ่มขึ้นมามีแผนที่นะครับผม
อืมอืม
ก็คือเราสามารถ ดูแผนที่ได้แล้วก็จอใหญ่ขึ้นนะฮะเนี่ยสามารถดูมีคอร์สเลือกคอร์สที่เราจะไปปั่นอะไรพวกนี้ลงแผนที่ได้เลยนะครับสำหรับสายที่ชอบแบบวันนี้เราอยากปั่นอย่างมันน้องอัลต้าเนี่ยอยากเดี๋ยวจะมีทริปใช่ไหมจัดไปปั่นกับอเล็กเห็นว่าจะไปเนี่ยก็เราสามารถทำ
ครับ
route แล้วสมมติพอ ทำ route เสร็จเนี่ยเราสามารถส่ง
อืม
route
อืม
ลงไปใน Garmin Connect แล้วสมมติเวลาคนจะไปทริปเนี่ยเราสามารถให้เขาเอานาฬิกาเนี่ยมาโหลด route ลงในนาฬิกาได้เลยเพื่อกรณีที่ขาแรงเขาใส่กันเยอะเราหลุดแล้วเราไม่ชัวร์แล้วเราก็ไม่อยากไปฝืนเนี่ยฮะเราก็สามารถดูแผนที่แล้วก็ตามเขาไปได้
อืม อ๋อมีแผนที่
สามารถมีกรุ๊ปใช่ครับผมแล้วถ้า add group กันเนี่ยสามารถมี live track สามารถรู้ได้เลยว่าตอนเนี้ยในแก๊งกลุ่มนำอยู่ตรงไหนได้เลยนะครับผมซึ่งรุ่นพวกนี้สามารถทำได้
อืม
ซึ่งตัวเนี้ยทำได้แต่ว่ามันจะแผนที่มันเห็นไม่ชัดเพราะมันจะเห็นแค่เป็นเส้นดำๆนั้นตัว 830 530ทำได้แต่ตัวนี้จะเป็น touch screen ราคาแพงขึ้นอีก 4,000 นะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบบางคนบางท่านก็ชอบบอกเอ้ยรู้สึกว่าเวลากดง่ายกว่าบางคนก็บอกกดปุ่มง่ายกว่าเวลาเหงื่อออกมาอันนี้นานาจิตตังนะผมไม่กล้าบอกว่าอันไหนแพงอันไหนดีกว่าแล้วแต่สไตล์การชอบ
อืม อืม
นะครับผม
530กับ830เหมือนกันทุกอย่าง
เหมือนกันหมดใช่ครับ ต่างกันที่ว่าเป็น touch screen ใช่ครับผม
ต่างกันทัชสกรีน อืม อ่ะ
ย่อมเยาจับต้องได้ถ้าเป็นอะไหล่จักรยานก็อารมณ์เหมือนสตาร์ทสักเป็น
เริ่มต้น
โซล่าประมาณนั้นครับระดับประมาณโซล่าพวกนี้ก็เหมือนเป็นพวก
อืมอืม
105 ประมาณนั้นใช่ครับผม
105 อ่ะแล้วที่กระโดด
โดดสุดเลยนี่แหละครับ Dura-Ace Shimano เลยครับผมจอใหญ่แล้วก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าใช้งานแล้วก็แผนที่นี่
<laughs>
เรียกว่าถ้าใครแบบว่าอาชีพเสริมไปรับ Grab ก็ได้เลยนะครับ เพราะว่าแผนที่เนี่ยถ้าพี่หลุยดูเนี่ยอาจจะเห็นว่าใหญ่มากเดี๋ยวอาจจะลองรบกวนอันนี้โทรศัพท์พี่หลุยเนาะ
อืม
อันนี้ไซส์ตัวนี้ของพี่หลุยนี่รุ่น
ของพี่ต้ารุ่นอะไร
ของน้องอัลต้านะ ตัวนี้รุ่นอะไรครับ เทียบไซส์กันฮะเนี่ย
LG ครับ
LG ไซส์ใหญ่มากนะ แล้วตัวเนี้ยก็ดูก็สูสีเลยแล้วคือจอเนี้ยเมื่อก่อนเนี้ยปัญหาของรุ่นพวกเนี้ยเนี่ยลองเทียบกับ
อืม
830 เห็นไหมครับ เวลาดูแผนที่อ่ะมันจะไม่กว้างจะไม่เท่าเวลาซูมเข้าซูมออกเนี่ยฮะของรุ่นเนี้ยคือสะใจมากแล้วก็เนี่ยสามารถดูร้านอาหาร
อืม
ของกินอะไรพวกนี้ได้ละเอียดกว่าครับผมใช่ตัวนี้
ถ้าจะเป็น map
ใช่เรียกเป็น map เมื่อก่อนเขายังพูดอุ้ยแม่งดูยากแต่ตัวนี้ผมว่าเปลี่ยนนิยามเลยตัวเนี้ยสามารถดูแผนที่และใช้งานได้จริงๆไม่เหมือนในพวกนาฬิกา
ก่อน
Fenix ที่แบบว่าแผนที่ค่อนข้างเล็กตัวเนี้ยผมถือว่าใช้ได้เหมาะกับสายท่องเที่ยวแล้วก็แบต
อืม
GPS เนี่ยแบบเปิดเต็มระบบเลยนะครับ antenna วัดวัตต์อะไรเนี่ยเขาเคลมไว้ได้ที่ 24 ชั่วโมง ซึ่งผมก็มองว่าจริงๆแล้วเราก็คงไม่ได้ปั่นกันหนักขนาดนั้นยกเว้นสายออดักซึ่งสายออดักจริงๆเขาก็น่าจะต้องพก
ว้าว อืม
power bank ไปอยู่แล้วนะครับผมซึ่งคิดว่าเพียงพอในการออกทริปอย่างไปเชียงใหม่ไปปายอะไรเงี้ย
อืม
ลำปางผมคิดว่าไปกลับน่าจะจบถ้าเราไม่ร่วงก่อนนะ
อืม
<laughs> เขาเคลมว่าตัวนี้ CPU เขาไวขึ้นเยอะมากครับผมใช่
อืมการทัชสกรีน
touch screen อะไรพวกนี้ผมว่าลื่นไหลแล้วคิดว่าเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวเนี้ย 530 830 จอมันเล็กเห็นไหมครับ พอเราแสดง 7 Data 8 Data เนี่ยมันคือมันใส่ Data ได้เยอะเหมือนกันแต่จอมันเล็กครับผมมันเราเสียเวลาต้องมานั่งเพ่งอย่างเงี้ยจะดูง่ายขึ้นเยอะ
อืม
ครับผม
น่าจะเป็นไมล์จักรยานที่ดีที่สุดในโลกอ่ะ
ใช่ตอนนี้น่าจะนะตอนนี้นะครับเท่าที่ผมดูผมก็ว่าน่าจะดีที่สุดแล้วครับผม
น่าจะดีที่สุดในโลก น้ำหนักเป็นไงบ้าง
เทียบกับ 830แทบไม่ต่างกันนะ
อ่า
นิดหน่อยครับ
ใช่ครับ หนักกว่านิดนึง
อ่า
แต่ว่าใหญ่กว่าเยอะ
<laughs> ใช่ใหญ่กว่าเยอะ
โทรศัพท์เบาโทรศัพท์หนักกว่าเยอะเลย
อืมหนักกว่านี้
ใช่ ครับผมแล้วเดี๋ยวใช้ดีไม่ดีไงวันนี้ตอนนี้น้องต้าต้องแจ้งไว้ก่อนตอนนี้ทาง Garmin ประเทศไทยนะครับ เป็นสปอนเซอร์ตัวใหม่ล่าสุดตัวท็อปให้กับน้องอุลต้าแล้วก็เดี๋ยวรอติดตามผลงานน่าจะดีขึ้น
อ่า
<laughs> ครับผมน้องขยันซ้อมอยู่แล้วครับผมเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องนะครับผม
ครับ
ครับผมเดี๋ยวได้รอดูรีวิวแบบเต็มๆดูจากน้องน่าจะดูกราฟได้สนุกกว่าของพวกผมครับผม
ชอบใหม่
ตอนนี้เป็น brand shop ของที่เชียงใหม่นะครับสำหรับท่านนักวิ่งและนักปั่นสามารถมาได้เลย ทุกประเภทเลยนะครับที่ใช้อุปกรณ์ Garmin สามารถเข้ามา service ที่นี่ได้นะครับ มีปัญหาการใช้งานซอฟต์แวร์อัปเดตซอฟต์แวร์มาได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องนอกเครื่องไทย นาฬิกาหรืออุปกรณ์ไมค์ที่มีปัญหานะครับ สามารถเข้ามาทำเรื่องส่งเคลมที่นี่ได้เลยนะครับผมเราจะทำการส่งเคลมให้นะครับผมไงแวะเวียนมาได้ถ้าสมมุติบางคนขี้เกียจติดตั้งก็เอาจักรยานมาที่ร้านแล้วเดี๋ยวผม setting ให้ได้หมดเลยครับผม
อันนี้คือจักรยานของคุณบอยเลย ปั่นมาทำงานเลยนะครับนี่ของจริงนะครับ
ครับผม ใช่ครับปั่นมาทำงานทุกวันถ้าฝนไม่ตก
มาทำงานโอเคนะครับ
ครับผม
แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Garmin เชียงใหม่ยินดีต้อนรับครับ